ก็ให้ใจเย็นๆนะทำใจให้สงบ คนเราเวลา ดวงดีนะชีวิตก็ดี ยามดวงไม่ดีชีวิตก็ ประคองให้ดี เพราะว่าคนเรานั้น ผิดหวังสมหวังเป็นเรื่องธรรมดาเขาเรียกว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ให้ผลดี แต่กรรมที่เป็นอกุศลธรรม ให้ผลไม่ดีแต่ระหว่างที่เราต้องเจอทั้งกรรมดีเราก็ไม่ต้องดีใจ กรรมที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเสียใจก็ประคับประคองตัวเองด้วยบุญ ด้วยความดีต่อไป เพราะคนเราอยู่ในโลกของกรรม นะกรรมนี้ เราเลือกทำได้แต่ว่าเราเลือกเจอไม่ได้ บางทีเราก็เจอกรรมไม่ดีถึงแม้เราจะทำกรรมดี ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าความไม่แน่นอนของ โลกนะที่หมุนรอบตัวเอง บุคคลที่เกิดมาเวียนว่ายตายเกิด ต้องพบเจอสิ่งต่างๆ ฉะนั้นให้เราอยู่เหนือกรรม เมื่อเราอยู่เหนือกรรมอยู่เหนือโลก เราก็ไม่ต้อง วุ่นวายสับสนเครียด วิตกไปกับโลก เพราะว่าโลกนั้น มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วมันเป็นอย่างนี้มานาน เรามาอาศัยโลก เราไม่ต้องซีเรียสกับโลก ไม่ต้องเครียด เพราะว่า โลกนี้เป็นธรรมดา ธรรมดาโลกที่จะต้องมีความ เปลี่ยนแปลง มีความไม่แน่นอนอยู่เสมอ ขอเพียงเรามีกำลังใจ มีกำลังใจที่จะทำความดี ความดีก็คือการที่เราอยู่ด้วยสติ ด้วยปัญญานี่แหละ ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญา เราจะอยู่ยาก อยู่ยากเพราะว่าจะฟุ้งซ่านจะเครียด การเราได้ฟุ้งซ่านได้เครียดเพราะว่า ขาดสติปัญญา ฉะนั้น ให้อยู่ให้มีสติปัญญา อยู่ให้มีกำลังใจ อยู่ให้ผ่อนคลาย อยู่ให้หายเหนื่อย คนเราถ้าไม่มีสติปัญญาแล้วมันจะเหนื่อยตลอด เขาเรียกว่าเหนื่อยใจ คนเราที่เหนื่อยใจก็เพราะว่าจะเอาไว้ได้ดั่งใจแล้วมันไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องให้ได้ดั่งใจ ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องให้ได้ดั่งใจ เพราะว่า ถ้าเราได้ดั่งใจทุกอย่าง คนเราก็จะเกิดตัณหามาก ก็เลยไม่ต้องได้ดั่งใจทุกอย่าง เพราะว่าคนที่จะสนองตัณหาเรานั้นเขาก็ไม่ปลื้มอยู่ตลอดเวลา แล้วแต่อารมณ์ เพราะว่าถ้าอารมณ์ดีก็จัดให้หนัก อารมณ์ไม่ดีก็อด <laughs> ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเราความรักทำให้เสียสละ แต่ถ้าคนเราไม่รักแล้วก็ไม่อยากให้ แต่คนเราไม่สามารถรักได้24 ชั่วโมง เพราะคนเรามีสิ่งที่เรียกว่าทำให้ เกิดความลังเล ความสงสัย ความไม่แน่ใจ ความ เคลือบแคลง ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าจิตใจไม่มั่นคง จิตใจไม่มั่นคงในรักแท้ <laughs> ถ้าหากจิตใจมั่นคงก็แล้วแต่ แล้วแต่ไม่เอะอะลังเลสงสัย ที่ได้เอะอะลังเลสงสัยเพราะว่า คิดว่าเข้าใจว่ารู้สึกว่า เขาเรียกว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ ก็เราไม่มีความหนักแน่นมั่นใจ <laughs> มีความหนักแน่นมั่นใจในความดีของ คนที่เราจะ ทำความดีด้วย เพราะคนเราเนี่ย เพราะขาดสิ่งเหล่านี้ทำให้ทำอะไรไม่สม่ำเสมอ มันต้องรอเวลาต้องรอโอกาสต้องรอจังหวะ ซึ่งจริงๆแล้วคนเราสามารถทำความดีได้ตลอด แต่เป็นเพราะว่าคนเรานั้น ยังไม่มีสติที่มั่นคง ยังไม่มีความสุขเพียงพอ ถ้าเราต้องการมีความสุข มันมีสติก่อนจึงจะทำอะไรได้ดี แต่ถ้าหากเราประคับประคอง อย่าให้ความทุกข์เข้ามาแทรก อย่าให้กรรมเข้ามาตอกย้ำมาตัดรอน เราก็จะตั้งใจทำความดีสม่ำเสมอ ทำให้เราประสบความสำเร็จ ความสำเร็จในหน้าที่ ในการงาน คิดทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ แต่เพราะว่าคนเรานั้น ไม่ค่อย <laughs> จริงจังกับการทำความดี ทำแล้วแล้วไปทำแล้วไม่ยอมทำต่อ เพราะว่า กลัวเสียดาย กลัวเสียดาย กลัวหมด ก็อะไรกับอะไรอยู่ ฉะนั้นให้เรา <laughs> ทำความดีดีๆ อย่ามัวแต่ กลัวว่าจะหมด เพราะว่าการให้ยิ่งได้นะให้1ได้10ให้10ได้ล้าน ทำความดีกับคนนี่เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าคนดีมีน้อย ถ้าได้ทำความดีแล้วก็ให้รีบๆทำ อย่าได้ลังเลใจ เพื่อจะได้มีความสุขกับการทำความดีต่อไป ทุกๆคนให้พยายามทำความดีอย่างนี้สม่ำเสมอนะ